มินิทาร์ตกรีกโยเกิร์ต ขนมหวานหรืออาหารทานเล่นสวรรค์ของคนรักสุขภาพ เป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมบลูเบอร์รี่มันเบอร์รี่แล้วก็ตัวกรีกโยเกิร์ตและก็ยังมีความกรอบๆจากข้าวโอ๊ตอีกด้วย เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้กล้วยหอมครึ่งลูกค่ะ ผสมกับข้าวโอ๊ตแบบแผ่นค่ะ ปริมาณก็คือกะเอาตามใจชอบนะคะ ให้ได้เนื้อสัมผัสออกมาประมาณในคลิปค่ะ ไม่แห้งเกินแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไป ก่อนนำไปใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ ให้หากระดาษรองอบมารองไว้ด้วยนะคะ เราเคยอบแบบไม่ใส่กระดาษมันเหนียวติดถ้วยเลยค่ะ อย่างว่าแหละน้ำหวานของกล้วยหอมมันออกมาทำให้เหนียวติดกันเลยค่ะนำไปเข้าหม้อทอด 170 องศาประมาณ 10 นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้วยของเราหนาเกินไปก็อบต่ออีก 5 นาทีรอจนกว่าแป้งทาร์ตของเราจะเย็นนะคะ จากนั้นก็ใส่กรีกโยเกิร์ตลงไปค่ะ วันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตรสบลูเบอรี่ค่ะ เราทำเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สูตรนะคะ คอมเมนต์บอกกันมานะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนให้ค่ะ ผสมกับแยมที่ไร้น้ำตาลค่ะ โดยจะมีทั้งบลูเบอรี่แล้วก็มันเบอรี่เลย กินแล้วสดชื่นที่สุดเลยค่ะ